ยามกับเล็กครับ ใส่หนูไว้เมื่อวานนี่ ใส่เหยื่อมังมี่สุก เบิ่งกันครับ อู้ถึกแล้วถึกแล้วนั่นนั่น
โอ้ได้การ
นั่นนั่น
อ้วนตุ้ยเลย
วัน ละ หากว่า แก้วแก้ว ว่าได้ขวเอ้า
ผลงาน
นี
ถนนห่นูหน่อย
นี่ไป ยามต่อ
เพราะว่าพ่อแม่เอ้ยเอาหนูปลา ไปใส่หาหนูบ้านกินบ่แม่นเด้อ
ใส่หนู ป่าไผ่ครับ นี่อยู่ ข้างในนี่แหละอีกครั้งหนึ่งเนี่ยลูกพี่ เห็นปะ ใส่ลงลงลืมลืมเหมือนโอ้หุ่นหอยอ้นตัวอยู่หุ่นนะลูกพี่ ข้างในหุ่น
เออ
นั่นนะซุ่มซุ่ม
คือคือคือ
ซุ่ม
คือคืออยู่
นี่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 เออนี่
จับมาจับมา เออ
เอาละ
บอกว่าลัดถ้าทุกหลัง
เออหลังมีบัวถือนี่นี่ ยัง
เฮ้ยเก็บรถ ไปเบิด แปดหลังเลยบ่
ใส่เบิดเลย นี่ดูใส่ว่าใส่นั่นนี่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 
โอ้นี่ไง
ท้องขาวหอยอ่อนต้อนอยู่นี่นี่นี่
เออนี่ตัวผู้งาม
เออนี่นี่
โอ้ได้การอยู่
นี่โอ้ เดี๋ยว
โอ้คุณรู้กระลอกแล่นคุณอ่ะ
ฮะ
กระลอก สีแดงคุณอ่ะ
อ้าว
ไม่ใช่บอลนี่
บ่หรอกนะบ่บ่มึงนี่ บ่ได้ใส่บ่ใส่ของพี่
ตีกลับแล้วดิ อันนี้บ่
เอาโอ้ตัวน้อย น้อยก็ถือก ดูพี่
เอาเบิด
โอ้มันน้อยโพดไหมนี่ไหม อืมมาแนวใด ถามเอ้ยน้อยก็น้อยโพดนี่นี่
หลอกหนัง
นี่ เนาะ
ปลาทุ่งแห้งแล้วมื้อนี้ ก็ถูกสอบครับทุกทีละ เหลืออีกสามครับ
โอ้ยนี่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 หอยอ้นต้นอยู่นี่ เสียนงัด
เออ
นี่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 โอ้ยสีมืดมืดเนี่ยจักหน่อย
มืดแล้วบ่
บ่
ใส่กลับนึง
เนี่ย
ไม่วิ่งกลางอ่ะ
ครับ อีก สองหลังเนี่ย พาดอยู่ใส่ ใส่แบบแถวนี้วะ หล่น
ได้บ่
เออเออ หล่นลูกพี่ไปเดี๋ยววะ
ได้อยู่เมืองไทย
ได้ไหมนี่ อ้าวเรียบร้อยแล้วไปใส่ ได้ไหมนี่ จะมีไม้ท่อนหนึ่งพาดไว้นี่นี่ไม้พาดอ่ะ เฮียลงนี่แล้วกลับไปใส่วะ
เอา คือบดินก็ได้ก็ได้ไปใส่ละ
ผลงาน บู๊คักคัก
เดี๋ยวขากลับมาก่อน
ผลงานครับ
ลากมา
ปลาไผ่
นี่ลูกที่นี่ที่แท้วะ